สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่า APN นะคะ ของเอ่อค่ายโทรศัพท์แต่ละค่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น AIS นะคะ DTAC หรือว่า TRUEMOVE นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เข้าไปที่เมนูการตั้งค่านะคะ แล้วเข้าไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะคะ เข้าไปที่เครือข่ายมือถือ แล้วก็ชื่อ Access Point นะคะ บางรุ่นนะคะ มันจะไม่ขึ้นคำว่า DTAC นะคะ AIS หรือว่า TrueMove นะคะ เราสามารถตั้งค่าใหม่ได้นะคะ กดไปที่ APN ใหม่นะคะ ชื่อ อันนี้เราจะเริ่มต้นที่ค่าย AIS ก่อนนะคะ คลิกตรงคำว่าชื่อนะคะพิมพ์คำว่า AIS นะคะ แล้วก็กดตกลง APN พิมพ์คำว่าอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ตกลง เลื่อนไปดูชนิด APN นะคะ เขียนว่า default นะคะ นะคะ แล้วก็ตกลงนะคะ แล้วก็กดบันทึกนะคะ อันนี้เป็นของ AIS แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปก็เป็นของ DTAC นะคะ กดไปที่ APN ใหม่เหมือนเดิม ชื่อ พิมพ์คำว่า อินเทอร์เน็ต กดตกลง APN พิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 จุด ดีแท็ก ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ตกลงนะคะ แล้วก็ชนิด APN เหมือนเดิมค่ะ พิมพ์คำว่า default นะคะ กดตกลงนะคะ ก็เรียบร้อย แล้วก็อย่าลืมกดบันทึกด้วยนะคะ นี่นะคะ ต่อไปจะเป็นของค่าย TrueMove นะคะ เหมือนเดิมชื่อ พิมพ์คำว่า TrueMove อ้าว ผิด T R U E TrueMove H หน่อยก็ได้นะคะ กดตกลง APN ก็พิมพ์คำว่า อินเทอร์เน็ต กดตกลงนะคะ ชนิด APN เหมือนเดิม Default เหมือนเดิม นะคะ แล้วก็กดตกลง สุดท้ายก็กดบันทึกนะคะ ทีนี้ถ้าเราใช้งานค่ายไหนนะคะ สมมติ AIS ก็ติ๊กถูก AIS นะคะ DTAC ก็ติ๊กถูก อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ นี่อันเดิม นี่นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นของ TrueMove H ก็ TrueMove H นะคะ ก็เป็นอันว่าจบวิธีการตั้งค่า APN ของแต่ละค่ายมือถือนะคะ เฉพาะบางรุ่นนะคะที่ไม่ ไม่ขึ้นค่าตรงนี้นะคะ ให้เข้ามาตั้งแบบที่แนะนำไว้นะคะ บางทีเราอาจจะเผลอไปลบทิ้งนะคะ ก็สามารถตั้งใหม่ได้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นอันว่าจบการแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe นะคะ เพื่อติดตามข้อมูลใหม่ๆต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ